ฮัลโหล สวัสดีสวีดัตด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity 5 กันอีกแล้วนั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะก็เป็น คือมันเป็นตอนนี้มีกิจกรรมนะฮะ เป็นกิจกรรมนี้เลยวันขอบคุณพระเจ้านะฮะ ไม่แน่ใจว่าใช่กิจกรรมนี้หรือเปล่านะ ที่คือวันนี้ฮะ คือจริงๆมันก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละโอ้ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือ ฟรีตัวละครทุกตัวนั่นเอง แล้วผมก็คือแบบผมก็ ง่ายๆนะ ผมไปสุ่มลูกแก้วเล่นๆน่ะ สุ่มไปสุ่มมา ผมได้สิ่งนี้มา ผมไม่รู้นะ คือผมได้มาแบบผมดีใจมาก มันคือ skin ม่วงของเกอิชาพัดสีเลือดนั่นเองนะ โอ้โห รวบรวมดวงทั้งหมดมานะกับได้ skin นี้ ซึ่งวันนี้ก็ พูดแปลกๆเนาะรีวิว skin นี้นี่แหละฮะ อ่ะ ซึ่งนี่คือร่างปกติและนี่คือร่างแปลงร่างของเธอฮะวิ่งวอง สวยมากๆเลยนะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ต้องเล่นกันในเกมมันถึงจะดูให้แบบ ดูมีราศีดูมีศักดิ์ศรีนะฮะ โอเคนะซึ่งถ้าแบบว่าระหว่างที่ผมเล่นแหละแล้วมีแบบ แล้วมันแบบเสียงมันจะแบบออกจะแบบเบาลงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะนี่พัดสีเลือดงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ห้องมาเลยแล้วกันเนาะ โอเคฮะตอนนี้เราหาห้องมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็กดพร้อมไปเลยนะตอนนี้คือตี้ค่อนข้างเป็นงานนะคะมีน้ำหอมกับ คนป่าด้วยนะ ค่อนข้างเป็นงานพอสมควร จะสู้เกอิชา skin นี้ได้หรือเปล่าเนาะอันนี้ผมเอาไปปีไปแล้วฮะ เอาปีปีไปแล้วกัน เพราะว่าผมเห็นว่าเกอิชามันพุ่งได้ก็เลยไม่เอา teleport ไป รอ โอ้ทำไมตอนนี้ห้องนี่แบบโดดไวมาก โอ้โห เราได้ด่านปลาเกลือฮะ บางคนบอกว่าด่านนี้คือด่านปลาหิมะนะคะเนี่ย แต่ความจริงมันไม่ใช่ปลาหิมะ มันคือปลาเกลือ เอ้าโหจะปลาเล่นทำไม แถวนี้มี คนที่หน้าเหมียนแหมสวัสดี เอาชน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 วันนี้ตบไปก่อนหนึ่งรอบ ตบไปก่อนหนึ่ง step วิธีตาม step ฮะ มองหน้าเกอิชาแล้ววิ่งถอยหลัง ตบไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อยฮะ skin นี้สวยนะดูดิ เห็นปะ เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าฮะ เห็นปะ skin สวยมาก นี่ฮะ แล้วก็ โอ้โห First Officer มันนั่งเก้าอี้นานอ่ะ ต่อไปเป็นคนป่าฮะ เจอคนป่า คนป่าอยู่ไหน โอ้โห คนป่าอยู่ไกลมาก กำลังขี่หมูเลย กำลังขี่หมูคิดว่าเรามองไม่เห็นเหรอ มันขี่หมูติดอยู่อย่างนั้นอ่ะ หนึ่งทีฮะ แล้วก็อีกหนึ่งทีฮะแล้วก็ ตบคนป่าเองเลยฮะ เขาไม่รู้หรือเปล่าว่า เราเขาคิดว่าเราเป็น hunter ใจดีเหรอ เขามาโยกย้ายใส่สะโพกกับเรา อุ้มขึ้นมาฮะแล้วก็จับไปนั่งที่เก้าอี้เลยนะเอาเก้าอี้ตรงนู้นแล้วกัน โอ้ยแถวนี้เครื่องเสร็จ First Officer อยู่ไหนกันน่ะ ไปช่วย First Officer หรือว่าช่วยคนป่าเนี่ย ไปช่วย First Officer แน่ๆเลยค่ะเพราะทำไมคือปั่นกันไวมากอ่ะ ปั่นกันไวมาก ปั่นกันไวจัดๆอ้าว แถวนี้มีใครก็ไม่รู้เดินเข้ามา First Officer ผมรู้นะคะว่าเขาเนี่ย จะต้อง วิ่งแบบ เขาต้องไม่วิ่งอย่างนี้ฮะ เขาจะต้องวิ่งแบบมากกว่านั้นอะ ประมาณนี้ก็ได้ ตัวจริงไม่ได้อยู่นี่ โอ้โห อันนี้ไอ้นี่นี่ยุ่งจริงๆเลย ไอ้นี่นี่ยุ่งจริงๆเลย พุ่งมาฮะ แล้วก็เอา Perfumer ก็ได้อะ ค่อยๆเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆฮะ คือเราอย่าไปเล็งไล่คนเดียวฮะผมจะใช้เทคนิคแบบว่าเนี่ยไม่เล็งไล่คนเดียวอ่ะคือเราเล็งทุกตัวฮะคือยังไงทุกตัวก็ต้องคือยังไงเราก็เก็บสีอยู่ดีอ่ะ แต่ยังไงเราก็ต้องพยายามเก็บสีให้ได้อะไรประมาณนี้ผมก็จะเล็งทุกตัวนะผมจะไม่ใช่ผมว่าเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าเล่นตัวนี้ดีกว่าไม่เอาฮะ จังหวะนี้ตรงนู้นเห็นนะฮะคือปี๊บมองเห็น แต่เรายังไม่ไปแล้วกันเราไปเอา First Officer ก่อน ที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ยังชื่นชม skin ได้ตามปกตินะฮะโอ้ยเนาะ ช้าแล้วตบเข้าไปต้องไม่โดนนะฮะ เรียบร้อยอะมีการปาหิมะใส่ด้วยได้ เลย โอเคตอนนี้ First Officer ก็บินเดี๋ยวจะบินแล้วนะ คือเนี่ยพอตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็บินแล้ว ลาก่อนฮะคนแรกนะ คนต่อไปก็หมูป่า โอ้ย กล้าทำอย่างนี้เหรอกล้าเหรอกล้าดียังไงทำอย่างนี้ กล้าดียังไงมาทำกับแม่อย่างนี้ ทำกับแม่อย่างนี้ไม่ได้ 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 แม่บลิงตบนะบางทีคนอาจจะแบบว่า มองแบบ <laughs> ว่าคือแบบบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมพี่โชเล่นไวมากคือผมเล่นแบบบลิงแล้วตกบลิงแล้วตกอ่ะคือเกชาก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคือแบบถนัดมากนะฮะ ถนัดไม่ได้ถึงกับถนัดมากเอาถนัดแบบถนัดเฉยๆอ่ะ คือเล่นได้อ่ะเอาง่ายๆคือเล่นได้อ่ะ คือถ้าถามว่าถ้าเล่นแรกๆอยากซื้อ hunter ควรซื้อตัวอะไรดี ถ้าให้ผมแนะนำนะ เกชาก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พอได้นะเพราะว่า มันสะดวกดีอะในการไล่อะคือมันแบบพุ่งได้ แล้วก็แบบคือมันครบดีอะถึงแม้พัดมันจะสั้นแต่มันก็แบบ ลิงก์ข้ามได้อะ แต่ตอนนี้คือผมกำลังหาอยู่อะ มันมีหูขึ้นแต่ผมหาไม่เจอ เนี่ยหูขึ้นแถวเนี้ย ปีปีก็หาไม่เจอ เครื่องไม่สั่นเลยอะ เครื่องไม่สั่นเลยอะอย่างนี้คือแบบ <coughs> ลำบากเนี่ย ลำบากมาก ก็คือไม่มองไม่เห็นเครื่องสั่น เหมือนผมเห็นเครื่องสั่นละ ไม่แน่ใจว่าใช่เครื่องนี้หรือเปล่านะ แต่ผมว่าใช่ โอ้ไม่ใช่ก็บ้านแปะสิ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มัน เห็นมันบลิงตกผมจะบลิงโอ้ย เราเจอโปรเหรอเท่เว้ย เราเจอโปรอ่ะ ไม่ได้ใช้ไม่ใช่แบบคนใช้โปรอะไรอย่างงี้นะแบบโปรแบบเล่นเทพอ่ะเล่น Perfumer เทพมากอ่ะ คนนี้เหมือนเล่น Perfumer เก่งมากอ่ะ โอ้ยไม่โดนเธอเลยอ่ะ เนี่ยคืออย่างเงี้ยคือคนเล่นเกือบโปรเลยนะ โอเคเขากดน้ำหอมไม่ทันก็รอดไป แล้วก็คือต่อไปเนี้ยเขากดน้ำหอมก็ไร้ประโยชน์ละ นั่นก็จะงงที่ผมพูดนะแบบคือมันก็เป็นของเกม Identity V อะฮะ เรียบร้อยล้มตรงไม้ล้มตรงไม้ค่อนข้างอันตรายนะอันตรายสำหรับผมนี่แหละไม่อันตรายสำหรับเซอร์หรอก เซอร์โชคดีเลยล้มตรงไม้นะ แต่ถ้าเป็นฮันก็อันตรายมันไม่ได้ถึงกับอันตรายมากนะมันก็อันตรายนิดๆก็คือผมเจอพรีสเทสนะแต่ อยู่ไหนอะพรีเทส เนี่ยตอนนี้คือวิ่งมาตรงนี้คือเจอ skill หัว ต้องมองรอบๆนะใช้เทคนิคในการมองรอบๆเอาฮะ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนปี๊ดตรงนั้นเห็นนะ <coughs> แล้วมี skill หูขึ้นนะ ผมเห็นแล้ว อีกาบอก มันอยู่ไหนอะแตะเครื่องแล้ววิ่งต่อแน่ๆเลย ถ้าคนอาจจะงงอะไรคือแตะเครื่องแล้ววิ่งต่อ เห็นไหมเจอละ โอ้ผมลืมไปเขาบอกให้ชาร์จตี3ครั้งผมก็เอาแต่ตีธรรมดา มันถนัดมากกว่าตีธรรมดาไหน เจอตัวไหมถ้าไม่เจอต้องข้ามหน้าต่าง ถ้าเจอตัวนี้คือบลิงได้นะครับเอาบางคนจะงงใช่ไหมบางคนอาจจะเอาหายเลย บางคนอาจจะงงนะคะว่าบลิงนี่คืออะไรฮะที่พี่ก็เอาปี๊บปี๊บมาบลิงเนี่ยคือจะเป็นการแบบพุ่งนี่แหละฮะคือแบบมันพุ่งทะลุกำแพงอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม พุ่งข้ามหน้าต่างพุ่งเข้ากำแพงอย่างเงี้ยได้เราก็จะเรียกมันว่าบลิงได้นะฮะ เนี่ยหายเลยอ่ะ อาจจะหาอยู่เจอป่ะเนี่ย อยู่ไหนอ่ะ อยู่ในรูแมลงสาบเหรอ คือตัวนี้ค่ะเขามีฉายาด้วยนะว่าแมลงสาบ คือมันคล้ายๆรูแมลงสาบ คือมันยังไม่เจอตัวจริงๆเนี่ยคือเมื่อกี้เจอตัวแล้วก็ โอ้ทำไมวิ่งไกลจัง มาละเจอตัวละเมื่อกี้เห็นละเห็นยังเห็นยัง โอ้ยโดนด้วยเหรอ โอ้โห ผมเห็นละ กดพุ่งได้ฮะ นี่แหละจุดนี้แหละ กีชาเป็นคน คือจริงๆนะกีชาเป็นคนที่ เขาบอกว่าชาร์จตีใช่ปะ มันไม่ได้อะเขาให้ชาร์จตีมันเป็น challenge อะไม่ใช่ challenge ดิมันจะทำให้เราแบบได้แต้มเพิ่มขึ้นเลยวันนี้ นี่ฮะตรงนี้แหละชาร์จตีได้ชาร์จแล้วตบนี่ฮะ2 ครั้ง โอเค ก็น่าจะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe สามข้อที่เราต้องทำว่าไลค์แชร์และ subscribe นะคะ ชอบอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอยากให้ผมทำอย่างนี้ไหมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปส่งลูกหน่อยปะ โอ้ยลูกบินขึ้นไปแล้วอ่ะ